สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องหมอโต๊ด เก้าหนึ่งห้า Tarot นะครับ หมอโต๊ดก็ขอสวัสดีชาวธาตุลมทุกๆท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมรับฟังช่องหมอโต๊ดนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปดวงคนโสดของชาวธาตุลม ธาตุลมได้แก่ราศีกุม ราศีตุล ราศีเมถุน ตั้งแต่วันที่ สิบเก้า ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หมอโต๊ดอธิษฐานให้ดูได้ทั้งลัคนาและราศีเลยนะครับ หมอโต๊ดดูแบบโหราศาสตร์ไทยวันที่ก็พิมพ์ไว้ใต้วิดีโอคลิปแล้ว พลังงานเนี่ยเป็นพลังงานโดยรวมนะครับ คงไม่ตรงกับทุกท่าน ดูเป็นแนวทาง ดูเป็น guideline จะดีที่สุดนะครับ และไพ่นี้สามารถอ่านสลับกันได้ด้วยนะครับ สิ่งดีๆก็เก็บไว้นะครับ สิ่งไม่ดีก็ทิ้งไป ขอพลังงานไพ่สิบใบให้กับชาวธาตุลมกุมตุลเมถุน ดวงคนโสดเป็นยังไงนะครับ อ่า มีพลังงานไพ่ใบแรกของคุณเป็นพลังงานของ The Hierophant เป็นพลังงานของคำอธิษฐานขอพร การขอพรต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ เป็นพลังงานแห่งการตื่นรู้นะครับ มีพลังงานของ Queen of Cup เป็นพลังงานแห่งการกลับมาดูแลตัวของตัวเอง การกลับมาเอาใจใส่ของตัวเอง การเห็นคุณเห็นค่าในตัวของคุณ การ ถือ ถ้วยอารมณ์และความรู้สึกต่างๆของคุณไว้นะครับ มีพลังงานของ King ถือเหรียญ เป็นพลังงานแห่งการวางแผนถึงเรื่องเรื่องอนาคตทางด้านการเงินของคุณก็ได้นะครับ หรือ ในอนาคตจะมีพลังงานของคนที่เข้ามาคอยดูแลคอย support ซึ่งกันและกันนะครับ อาจที่จะเป็นพลังงานของชาวธาตุดินก็ได้นะครับ ชาวธาตุดินกันผสมกรธาตุไฟเมษสิงห์ธนูธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะครับ อ่า The Hierophant ชาวพฤษภลัคนาพฤษภนะครับ มีพลังงานของ Knight of Cup เป็นพลังงานของกัลยาณมิตรที่ดีจะเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์นะครับ สิบไม้เท้าเป็นพลังงานของความทุ่มเทความพยายาม ช่วงนี้อาจที่จะมีพลังงานความรับผิดชอบ หน้าที่การงานที่เติบโตก็ได้นะครับ หน้าที่การงานที่มีความรับผิดชอบมากขึ้นในการแข่งขันต่างๆของคุณอยู่ก็ได้นะครับ มีพลังงานของแปดถ้วยเป็นพลังงานแห่งการเดินจากออกจากความรู้สึกต่างๆ ความรู้สึกที่ผิดหวัง ความรู้สึกที่เศร้า ความรู้สึกเสียใจจากอดีตที่ผ่านมานะ มีพลังงานของ Page of Pentacles นะครับ เป็นพลังงานแห่งการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ สิ่งดีๆที่มือของคุณนะครับ มีพลังงานของ Queen of Wands เป็นในพลังงานของความคิดอาจที่จะมีพลังงานความมุ่งมั่น ความกระตือรือร้น ความเอาใจใส่ ความขยันในหน้าที่การงานของตัวเองก็ได้นะครับ Queen of Wands เนี่ยเป็นพลังงานของราชินีถือไม้เท้า เป็นพลังงานของคนที่มีเซนส์ เป็นพลังงานของคนที่มีลางสังหรณ์นะครับ มีเสน่ห์ในตัวของตัวเองนะครับ ในความนิ่ง ใน ความ ตั้งใจของคุณนะครับ มีพลังงานของ Queen of Swords เป็นพลังงานของราชินีถือดาบ เป็นพลังงานความเด็ดเดี่ยว การที่เหมือนเคยให้โอกาสกับอดีตที่ผ่านมา อาจที่จะถือดาบของคุณฝ่าฟันต่ออุปสรรคข้างหน้าแล้วก็ได้นะครับ กับอุปสรรคที่ผ่านมามันก็เหมือนสายลมที่พัดผ่านไปแล้ว การเผชิญหน้ากับความจริง การมองถึงอนาคตข้างหน้าของคุณนะครับ มีพลังงานของ ใต้สำรับนะครับ เป็นพลังงานของ The Empress เทพธิดาดาวศุกร์ดาววีนัส เป็นพลังงานของการดูแล เป็นพลังงานของการเอาใจใส่ เป็นพลังงานแห่งการทุ่มเทนะครับ กับอดีตที่ผ่านมาอาจที่จะเป็นพลังงานของการทุ่มเท นะ การทุ่มเทการเอาใจใส่การดูแลคนที่เรารักนะครับ มีพลังงานของ เจอร่านะครับ เป็นพลังงานของผลลัพธ์ของการกระทำช่วงเวลาของการเก็บเกี่ยวความสุข การเปลี่ยนแปลง ในตัวเองนะครับและความสำเร็จที่คิดไว้ที่หวังไว้นะครับ ในความสำเร็จต่างๆของคุณนะ ชาวโสดมีพลังงานของไพ่ใบแรกเป็นพลังงานของ The Hierophant นะครับ เป็นพลังงานของไพ่พระ นะอาจที่จะมีพลังงานการไหว้พระทำบุญสวดมนต์ นั่งสมาธิหรือสวดบทที่คุณสวดนะครับหรือศาสนาที่คุณนับถือการอธิษฐานขอพรต่างๆ สิ่งศักดิ์สิทธิ์รับรู้นะครับ กับคำอธิษฐานขอพรของคุณนะ กับสิ่ง ที่คุณอธิษฐานขอพรสิ่งดีๆที่กำลังที่จะเข้ามาให้กับชาว ธาตุ ลมกุมตุลเมถุนมีพลังงานของกัลยาณมิตรที่ดีจะเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ช่วงนี้ของชาวธาตุ ลมนะครับ มีพลังงานของควีนอาจที่จะเป็น ความคิดตอนนี้อาจที่จะมุ่งมั่นถึงเรื่องงานคนโสดอาจที่จะ แข่งขันกับตัวเอง มุ่งมั่นทำในสิ่งที่ตัวเองชอบในสิ่งที่ตัวเองรักในความรับผิดชอบในหน้าที่ต่างๆ ในการแบกความรับผิดชอบต่างๆของคุณก็ได้นะครับ Queen of Swords อาจที่จะเป็นพลังงานของความเป็นผู้นำความเป็นหัวหน้าครอบครัวนะครับ มีพลังงานของ King เหรียญอาจที่จะมีพลังงานของคนที่เข้ามาคอยดูแลคอย support ซึ่งกันและกันนะครับ มีพลังงานแห่งการปิดกั้นกับอดีตที่ผ่านมา การเดินจากลาออกมาจากความรู้สึกต่างๆ กับอดีตที่ผิดหวังกับอดีตที่เสียใจนะครับ ขอดูพลังงานอดีตที่ผ่านมา ของชาวธาตุ ลมกุมตุลเมถุนก่อนนะครับมีพลังงานของสิบเหรียญเป็นพลังงานความมั่งคั่ง ความมั่นคงทางด้านการเงิน การโฟกัสถึงเรื่อง เงิน เรื่องเงินเก็บเงินก้อนของคุณอยู่ก็ได้ การวางแผนเรื่องธุรกิจ การวางแผนถึงเรื่องการมีเงินเก็บมากขึ้นนะครับ มีพลังงานของ The Lover เป็นพลังงานของดวงที่มีเสน่ห์ เป็นพลังงานแห่งการเริ่มต้นห้วงแห่งความรัก กับอดีตที่ผ่านมาอาจที่จะมีพลังงานแห่งความเจ้าชู้ หรือมีคนที่ดึงมือที่สามเข้ามาแทรกในความรักในความสัมพันธ์ก็ได้นะครับ มีพลังงานของหนึ่งไม้เท้าเป็นพลังงานแห่งการเริ่มต้น การกลับมาคิด การกลับมาคิดอะไรบางอย่างในตัวของคุณ เพื่อเริ่มต้นอะไรบางอย่างในตัวของคุณนะครับ มีพลังงานของ The Tower การจับได้การโป๊ะแตก ความรู้สึกที่มันพังไปแล้วมันก็คงเอากลับคืนมาในความรู้สึกในความผิดหวังในความเสียใจไม่ได้นะครับ มีพลังงานของ The World เป็นพลังงานของไพ่เมเจอร์ใบสุดท้าย เป็นพลังงานของการเรียนรู้กับสิ่งที่ผ่านมา มันคือประสบการณ์ที่ทำให้เราเติบโตขึ้น ทำให้เรามองถึงสิ่งต่างๆรอบๆตัวของเรา กับตอนเนี้ยคุณอาจที่จะโฟกัสถึงเรื่องปัจจุบัน อดีตที่ผ่านมาอาจที่จะมีพลังงานของการผิดการจบการเลิกกันออกมาการเพื่อเริ่มต้นอะไรบางอย่างที่ตัวของคุณความจริงความชัดเจนกับสิ่งที่ได้รับรู้มาหนึ่งดาบเนี่ยเป็นพลังงานของความจริงนะครับ เป็นพลังงานของความลับที่ไม่มีในโลก ไม่รู้วันนี้วันหน้าก็ต้องรู้นะครับกับความรักการปิดบังอะไรบางอย่างนะครับ มีพลังงานของ Judgment เป็นพลังงานของ การหลุดพ้น การตื่นรู้ การหลุดพ้นแห่งผลวิบากกรรมต่างๆของคนคนหนึ่งแล้วเพื่อเริ่มต้นอะไรใหม่บางอย่างในตัวของคุณก็ได้นะครับ มีพลังงานของ เด็กถือเหรียญเป็นพลังงานแห่งการเริ่มต้นสิ่งดีๆที่มือของคุณหรือกับสิ่งที่ผ่านมาอาจที่จะมีพลังงานความน้อยใจซึ่งกันและกันนะครับมีพลังงานของ Queen of Cup การกลับมาเห็นคุณเห็นค่าในตัวของตัวเองการกลับมาดูแลตัวของตัวเองการกลับมาถือถ้วยเนี่ยก็คือหัวใจของคุณคุณจะมอบถ้วยเนี่ยให้กับคนที่เห็นคุณเห็นค่าให้กับคนที่รู้ค่าในสิ่งที่คุณทุ่มเทในสิ่งที่คุณให้นะครับมีพลังงานของ The Moon เป็นพลังงานของความวิตกกังวลเป็นพลังงานของความผิดหวังเป็นพลังงานของความเศร้าความเสียใจกับสิ่งที่ผ่านมานะมีพลังงานของ Queen of Pentacles นะครับเป็นพลังงานของ Queen ถือเหรียญเป็นพลังงานความนิ่งการกลับมานิ่งการกลับมาดูแลตัวของตัวเองการกลับมาเอาใจใส่ของตัวเองการเห็นคุณเห็นค่าในตัวของตัวเองมีเสน่ห์ในตัวของคุณมีเสน่ห์ในตัวของตัวเองนะครับเป็นพลังงานของ Queen เหรียญเนี่ยอาจที่จะโฟกัสถึงเรื่องเงินอยู่ช่วง เรื่องเงินเก็บเงินก้อนอะไรบางอย่างนะครับมีพลังงานของ Queen of Swords เป็นพลังงานของคนที่เด็ดเดี่ยวและชัดเจนและกับสิ่งที่ผ่านมาอาจที่จะเป็นพลังงานแห่งความที่ ให้ไปทุ่มเทไปไม่เคยเห็นคุณเห็นค่าในวันเวลาที่เราเข้มแข็งในวันเวลาที่เรากลับมาเข้มแข็งในตัวของเราเองแล้วการเผชิญหน้ากับความเป็นจริงการมองถึงอนาคตข้างหน้าของเรามีพลังงานของคิงเหรียญรอคนที่เข้ามาคอยดูแล คนที่เข้ามาคอย support คนที่เข้ามาคอยเอาใจใส่นะครับอาจที่จะมีพลังงานแห่งการ ที่กับอดีตที่ผ่านมาคุณทุ่มเทให้ไม่ว่าจะเป็นคอย support ทั้งด้านการเงินทุกๆอย่างแก่คนคนหนึ่งนะอาอาจที่จะเป็นพลังงานแห่งความดูแลซึ่งกันและกันแต่มีพลังงานของความผิดหวังความเศร้าความเสียใจการหลอกลวงการทำอะไรลับหลังซึ่งกันและกันกับอดีตที่ผ่านมามีความลับต่อกันนะครับมีพลังงานของสองเหรียญคุณก็คงเคยพยายามที่จะประคับประคองในความรักในความสัมพันธ์ แล้วกับสิ่งที่ผ่านมาคุณอาจที่จะกลับมานิ่งขึ้นกับความรู้สึกวางแผนอะไรบางอย่างในตัวของเราเองการมองถึงอนาคตไปข้างหน้าของเราโอกาสแห่งการเริ่มต้นพบเจอคู่คนที่ใช่ สองถ้วยอนาคตจะได้พบเจอคนที่เข้ามาเติมเต็มซึ่งกันและกันนะครับสองถ้วยเป็นพลังงานความเอาใจใส่ พบเจอคนที่รู้ใจพบเจอคนที่เหมือนคุ้นเคยกันมาต่างฝ่ายต่างมองตาแล้วรู้แต่ใจต่างฝ่ายต่างมองตาแล้วเข้าใจ ต่างฝ่ายต่างหยิบยื่นสิ่งดีๆให้แก่กันและกันนะครับเป็นพลังงานการเริ่มต้น ในอนาคตข้างหน้าของคุณนะอ่าสำหรับดวงคนโสดสิ่งที่ผ่านมาแล้วคือการเรียนรู้กับสิ่งที่ผ่านมานะอ่าการเริ่มต้นใหม่อะไรบางอย่างในตัวของคุณนะครับมีพลังงานของ อาที่จะเป็นพลังงานของ พรหมลิขิตนะอ่านำทางให้คุณ ได้มาพบเจอนะในอนาคตข้างหน้าการหลุดพ้นต่างๆมันจะเป็นเหมือนพลังงานของคนที่ เข้ามาคอยดูแลซึ่งกันและกันคอยเอาใจใส่ซึ่งกันและกัน ทุ่มเทไปด้วยกันนะครับ การหลุดออกมาเพื่อเริ่มต้นอะไรบางอย่างมีคนเข้ามาคอย support คอยดูแลซึ่งกันนะ ขอดูพลังงานปัจจุบันของชาวธาตุ ลมกุมตุลเมถุนนะครับ มีพลังงานของ จะได้พบเจอ เหมือนสิ่งศักดิ์สิทธิ์แนะนำทางกัลยาณมิตรเข้ามาคอยดูแล เป็นคนที่ศีลซี่เสมอกันเข้ามาคอยดูแลคอย support เข้ามาเติมเต็มซึ่งกันและกัน คุณจะดูถึงการกระทำของเขา คุณจะดูถึงความทุ่มเทของเขา คุณจะดูถึงความเอาใจใส่ของเขา คนคนนี้อาจที่จะเป็นพลังงานของ Queen นี่ Queen คนที่จะเข้ามาอาจที่จะเป็นพลังงานของ Queen of Cup อาจที่จะเข้ามาดูแลเอาใจใส่ เอาใจใส่ของเราในทุกๆเรื่องในทุกๆอย่างที่ เขา จะ เข้ามาเติมเต็มซึ่งกันและกันนะครับอขอดูพลังงานปัจจุบันของชาวธาตุ ลมกุมตุลเมถุนก่อนนะครับ ดวงคนโสดนะครับ มีพลังงานของเจ็ดเหรียญเป็นพลังงานการเฝ้ารอกับสิ่งที่ผ่านมาคุณอาจที่จะไม่รอและคุณอาจที่จะวางแผนอะไรบางอย่างในตัวของคุณหรือตอนเนี้ยดวงคนโสดชาวธาตุลมอาจที่จะโฟกัสถึงเรื่องเงินเรื่องอนาคตต่างๆเรื่องการวางแผนต่างๆของคุณอยู่ก็ได้นะครับมีพลังงานของ Page of Swords เป็นพลังงานแห่งการแอบสืบแอบส่องนะอาจที่จะมีพลังงานแห่งการแอบสืบแอบส่องอะไรบางอย่างหรือกับอดีตที่ผ่านมามีคนที่คิดถึงวันเวลาเก่าๆคิดถึงวันเวลาเดิมๆอยากที่จะกลับเข้ามาขอโอกาสการง้อขอคืนดีตื่นรู้อะไรบางอย่างในตัวของเขาแล้วก็ได้นะครับมีพลังงานของความจริงความชัดเจน ความ การตัดสินใจอาจที่จะมีพลังงานการตัดสินใจในช่วงนี้คุณจะสามารถตัดสินใจในสิ่งที่คุณ คิด ไปในทิศทางที่คุณ หวังไว้นะมีพลังงานของ The Empress นะครับเป็นพลังงานของ The Empress เป็นพลังงานของเทพธิดาดาวศุกร์ดาววีนัสการกลับมาอยู่ในบัลลังก์ของคุณหรืออาจที่จะมีพลังงานของพบเจอคนที่ เข้ามาดูแลนะเข้ามาเอาใจใส่ ซึ่งกันและกันนะครับเป็นพลังงานความเข้มแข็งเป็นพลังงานของการปกป้องเป็นพลังงานความทุ่มเทเป็นพลังงานแห่งการความแข็งแกร่งในตัวของตัวเองการมุ่งหน้า สู่สิ่งต่างๆของคุณก็ได้เป็นพลังงานของชาวสิงห์ลัคนาสิงห์นะครับมีพลังงานของสี่ดาบเป็นพลังงานของความนิ่งความเงียบการกลับมาพักผ่อนหรือช่วงนี้อาจที่จะมีพลังงานของความ รับผิดชอบที่มากขึ้นงานเยอะขึ้นคุณอาจที่จะต้องมีพลังงานของการพักผ่อนให้กับตัวเองบ้างก็ได้นะครับมีพลังงานของ The Magician เป็นพลังงานของผู้รู้ เป็นพลังงานของคนที่มีเสน่ห์ในตัวของตัวเองเป็นพลังงานของคนที่เริ่มหาโอกาสใหม่ๆให้กับตัวเองอยู่เสมอเป็นพลังงานของคนที่เรียนรู้ สิ่งใหม่ๆเรียนรู้สิ่งรอบๆตัว ในทุกๆด้านเก่งในทุกๆด้านในสิ่งที่คุณอยากเรียนในสิ่งที่คุณตั้งใจไว้ในสิ่งที่คุณหวังไว้นะครับมีพลังงานของ King of Swords เป็นพลังงานของการฝ่าฟันการ ฝ่าฟันกับอุปสรรคช่วงนี้อาจที่จะ มีพลังงานของคิงถือดาบอาจที่จะเหนื่อยเหนื่อยหน่อยนึงนะกับการฝ่าฟันต่ออุปสรรคกับการฝ่าฟันกับปัญหากับการเผชิญหน้ากับปัญหาต่างๆช่วงนี้ของชาวธาตุลมนะครับมีพลังงานของหนึ่งเหรียญเป็นพลังงานของการเริ่มต้นสิ่งดีๆโอกาสโชคใหม่ๆโชคดีๆกำลังที่จะเข้ามาให้กับชาวธาตุลมเพราะมีพลังงานของหนึ่งเหรียญเป็นโชคดี ดีนะอ่ามีพลังงานของการวางแผนถึงเรื่องอนาคตข้างหน้าเจ็ดถ้วยเป็นพลังงานของโอกาสใหม่ๆโอกาสดีๆโอกาสแห่งการที่เหมือนคุณจะเลือกโอกาสที่ดีที่สุดให้กับตัวของตัวเองสิ่งดีๆให้กับตัวของคุณนะครับมีพลังงานแห่งการมองถึงอนาคตการวางแบบแผนไปข้างหน้าของคุณอย่างเป็นขั้นเป็นตอนนะครับมีพลังงานของหกดาบเป็นพลังงานแห่งความผิดหวังความเศร้าความเสียใจการ move on ออกมาจากความรู้สึกต่างๆนะอ่าอาจที่จะมีพลังงานแห่งการที่การเวลาจะเป็นเครื่องเยียวยารักษาแผลใจที่ดีที่สุดสำหรับคุณนะครับชาวธาตุลมกลุ่มตุลเมถุนสำหรับคนที่ผิดหวังสำหรับคนที่เศร้าสำหรับคนที่เสียใจอยู่ ช่วงนี้นะอ่ามีพลังงานของเจ็ดดาบคำพูดโกหกคำพูดหลอกลวง อ่าที่จะมีพลังงานการทำอะไรลับหลังซึ่งกันและกันอยู่นะมีพลังงานของ แปดเหรียญเอ้ยหกเหรียญนะครับเป็นพลังงานของการเป็นผู้ให้และเป็นผู้ได้รับพอๆกันเป็นพลังงานแห่งความเท่าเทียมซึ่งกันและกันนะครับอาจที่จะมีพลังงานแห่งการที่มีคนที่เข้ามาคอย ช่วยเหลือมีผู้ใหญ่คอยอุปถัมภ์ช่วยเหลือค้ำจุนในช่วงนี้ของชาวธาตุลมดวงคนโสดนะครับมีพลังงานของ The Hermit อาจที่จะมีพลังงานแห่งการ ช่วงนี้อาจที่จะไปเติมน้ำมันตะเกียงเพื่อเพิ่มแสงสว่าง นะให้กับ การนำทางข้างหน้าของคุณก็ได้นะครับเป็นพลังงานการกลับมาคิดการกลับมาทบทวนการกลับมาเรียนรู้อะไรบางอย่างเพื่อพัฒนาตัวเอง ไปข้างหน้านะครับมีพลังงานของสิบถ้วยมีคนที่คิดถึงครอบครัวนะเออมีพลังงานของสิบถ้วย มีคนที่คิดถึงครอบครัวอยู่นะแอบสืบแอบส่องมา เคยมีคนที่เคยพูดเรื่องอนาคตด้วยกันหรือคนที่เคยปิดกั้นมีกำแพงกันไปคนที่ หายไป ก็ได้นะอ่าคนที่หายไปอาจที่จะมีพลังงานการแอบสืบแอบส่องอยากที่จะทักทายกลับเข้ามานะครับอาจที่ จะทักทายกลับเข้ามานะอ่าช่วงนี้อาจที่จะ ระวัง ใน สายออนไลน์นะมีพลังงานของเจ็ดดาบเนี่ยคำพูดโกหกคำพูดหลอกลวงกันละกันนะครับโอกาสทางเลือกใหม่ๆของคุณนะมีพลังงานของแปดเหรียญคนที่จะเข้ามานี่อาจที่จะดูถึงความทุ่มเทของเขาจะดูถึงความพยายามของเขาจะดูถึงความที่เอาใจใส่ในทุกทุกอย่างของเขานะอ่าจะเป็นการที่ค่อยๆศึกษาเรียนรู้กันไปก็ได้นะ The Hermit ค่อยๆศึกษาค่อยๆเรียนรู้นิสัยใจคอกัน ว่าคนคนเนี้ยคือคนที่ใช่สำหรับเราหรือเปล่าคนที่มีศีลที่เสมอกันหรือเปล่าคนที่ เหมือนคนที่เคยอธิษฐาน ต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้เราได้นำทางให้เราได้มาเจอกันนะอ่าคุณเป็นคนมีเซนส์อยู่แล้วในความรู้สึกต่างๆของคุณ คุณจะรู้ได้ว่าคนคนนี้คือคนที่เข้ามาดูแลเราจริงๆ คอย support เราจริงๆ และก็มีพลังงานความชัดเจนซึ่งกันและกันจริงๆ จะไม่มีความลับต่อกัน จะไม่มีการปิดบังซึ่งกันและกันนะครับ จะดูถึงความทุ่มเทและความพยายาม ทำเพื่อกันและกันซะมากกว่านะ หรือช่วงนี้ชาวธาตุลมอาจที่จะโฟกัสเรื่องงานซะมากกว่า คนโสดอาจที่จะมีพลังงานความ ทำงานเยอะทำงาน เก่งทำงานมาก การแข่งขันในช่วงนี้ของชาวธาตุลมนะ การมองถึงอนาคตการเริ่มต้น การวางแบบแผนการวางเป้าหมายให้กับตัวของตัวเองนะครับ สิบเหรียญนะจะได้รับเงินก้อนด้วยนะมีพลังงานของสิบเหรียญ เงินก้อนเงิน ที่ จะเข้ามา มากขึ้นนะครับ กับเงินที่ เข้ามาตอนนี้ของชาวธาตุลมนะครับ ขอดูพลังงาน ของคนที่จะเข้ามาแนวโน้มความสัมพันธ์ของคุณกับเขาหน่อยนะครับ อขอดูพลังงานแนวโน้มความสัมพันธ์ของคุณกับเขานะครับ ขอพลังงานแนวโน้มความสัมพันธ์ของคนที่จะเข้ามานะครับ มีพลังงานของ Judgment เป็นพลังงานของ อ่าที่จะเป็นพลังงานของบุพเพนะอ่าคนจากอดีตบุพเพสัน บุพเพทำให้เราได้มาเจอกันนะอ่าบุพ จัตติเหมือนสัญญากันมาจากอดีต ชาตินะครับ มีพลังงานของการเริ่มต้นไปด้วยกันนะครับ โอกาสแห่งการเริ่มต้นไปด้วยกันนะครับ มีพลังงานของหกไม้เท้า เป็นพลังงานของไพ่ Victory แห่งความสำเร็จ เป็นพลังงานแห่งการค่อยๆเป็นค่อยๆไป พบเจอคนที่เหมือนมีการสัญญากันมา พบเจอคนที่ต้องชะตา พบเจอคนที่ถูกใจซึ่งกันและกัน โอกาสแห่งการเริ่มต้นกันและกันนะครับ อ่า มีพลังงานของ The Wheel of Fortune กงล้อแห่งโชคชะตา กาลเวลา วันเวลาดีๆ โชคชะตาเปลี่ยน วันเวลาเปลี่ยนสิ่งดีๆ กำลังที่จะเข้ามาให้กับชาวธาตุลมกุมตุลเมถุนนะครับ มีพลังงานของ เก้าไม้เท้าเป็นพลังงานของการกลับมาคิดการกลับมามีกำแพง หรือยังมีบาดแผลในหัวใจกับความรู้สึกต่างๆ อย่างที่ไม่อยากที่จะกล้าที่จะเปิดใจให้กับใครก็ได้นะอ่ามีพลังงานของ The Chariot เป็นพลังงานของชาวกรกฎ ลัคนากรกฎต่างชาติต่างถิ่นแดนไกลต่างภาษาต่างวัฒนธรรมได้นะครับ มีพลังงานของ Queen of Pentacles เป็นพลังงานของคนที่จะเข้ามาคอยดูแลและคอย support ซึ่งกันและกันนะครับ มีพลังงานของการ โอกาสแห่งการเริ่มต้นไปด้วยกันนะครับ มีพลังงานของ The Sun เป็นพลังงานของความสุขความสำเร็จ เส้นทางแห่งการประสบความสำเร็จนะครับ เป็นพลังงานแห่งความสุข ความอบอุ่นในตัวของคุณ คุณอาจที่จะเจอคนคนนี้คุณจะรู้สัมผัสถึงความอบอุ่นในตัวของเขา กับความที่เข้าใจกันและกัน นะอ่า Knight of Swords เป็นพลังงานของการที่จะพร้อมที่จะฝ่าฟันต่ออุปสรรคไปด้วยกันเดินหน้าไปด้วยกันขับเคลื่อนไปด้วยกันนะครับมีพลังงานของหนึ่งเหรียญการเริ่มต้นที่ดีนะอ่าการเริ่มต้นที่ดีนะครับมีพลังงานของ Queen of Swords เป็นพลังงานของความราชินีถือดาบเป็นพลังงานของความเด็ดเดี่ยวความเข้มแข็ง นะอ่าเป็นพลังงานของความเด็ดเดี่ยวความเข้มแข็งความชัดเจนในตัวของตัวเองนะอ่า มีพลังงานของ การสัญญากันมานะอ่าพบเจอโอกาสแห่งการเริ่มต้นซึ่งกันและกัน Wheel of Fortune กาลเวลานำทางให้เราได้มาพบเจอกันนะครับเข้ามาพัฒนาในความรักในความสัมพันธ์เริ่มต้นกันและกันนะครับอ่า ขอดูพลังงานไพ่สรุปและแนะนำให้กับชาวธาตุลมกุมตุลเมถุนนะครับ ขอพลังงานไพ่สรุปและแนะนำนะครับ มีพลังงานของหนึ่งเหรียญการเริ่มต้นโชคดี นะอ่าอ่าที่จะเป็นโชคจากการอธิษฐานขอพรต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์โชคแบบฟุกๆโชคแบบที่เข้ามา ให้คุณนะอ่ามีพลังงานของ The World เป็นพลังงานการเรียนรู้ กับสิ่งที่ผ่านมาแล้วที่จะมีพลังงานแห่งการมีประสบการณ์การกลับมาคิดการกลับมาทบทวนการวางแบบแผนถึงอนาคตข้างหน้าของคุณตั้งแต่ตอนนี้มันจะส่งผลไปถึง อนาคตข้างหน้าของคุณนะครับมีพลังงานของ Knight of Wands เป็นพลังงานแห่งความกระตือรือร้นความมุ่งมั่นการเดินทางก็ได้นะอ่าที่จะมีพลังงานการเดินทาง อยู่ช่วงนี้ของชาวธาตุลมกุมตุลเมถุนนะครับมีพลังงานของ The Tower เป็นพลังงานแห่งการ ความรู้สึกที่พังกับสิ่งที่มันพังไปแล้วมันก็คง กลับคืนมาไม่ได้การกลับมาเรียนรู้กับสิ่งที่ผ่านมาเป็นประสบการณ์เพื่อเริ่มต้นอะไรบางอย่างเพื่อมองไปข้างหน้าของเราเพื่อมองสิ่งต่างๆไป สู่เส้นทางของเราแล้วก็ได้นะครับมีพลังงานของสเตนเป็นพลังงานความเข้มแข็งเป็นพลังงานของความแกร่งในตัวของตัวเอง เป็นพลังงานของการที่คุณถ้าคุณ ทำเพื่อใครแล้วคุณจะทุ่มเทให้เต็มที่เอาใจใส่เต็มที่แต่สิ่งที่ได้กลับมามันคือความผิดหวังและความเศร้าความเสียใจนะครับสามดาบความผิดหวังความเศร้าความเสียใจหรือมีคนที่ ทำให้เราผิดหวัง คำพูดที่ทำร้ายจิตใจซึ่งกันและกันก็ได้นะครับเก้าเหรียญการกลับมาเห็นคุณเห็นค่าการกลับมาดูแลตัวของตัวเองการกลับมาโสดสวยรวยหล่อในแบบของคุณการมองถึงอนาคตต่างๆความหวังความฝันและความตั้งใจในอนาคตของคุณนะครับมีพลังงานของเจ็ดเหรียญการเฝ้ารอการรอคอยต่างๆคุณอาจที่จะไม่รอและกับความรู้สึกต่างๆมองถึงสิ่งใหม่ๆของคุณแล้วก็ได้นะครับมีพลังงานของ The Magician เป็นพลังงานของความมีเสน่ห์ในตัวของตัวเองเป็นคนที่มีเซนส์เป็นคนที่เก่งในรอบๆตัวหรืออาจที่จะเป็นพลังงานของความคิดที่จะไปเรียนเพื่อรู้อะไรเพิ่มเติมก็ได้นะครับมีพลังงานของ Justice เป็นพลังงานของความยุติธรรมนะ อ่าเป็นพลังงานของความยุติธรรมเป็นพลังงานของความเท่าเทียมอ่ามีพลังงานของ เด็กถือดาบอ่ามีพลังงานของ ห้าถ้วย เป็นพลังงานของความเศร้าความเสียใจ ถ้วยที่มันล้มไปแล้วก็คืออารมณ์และความรู้สึกที่มันพังไปแล้วมันก็คงเอากลับคืนมาในความรู้สึกในหัวใจไม่ได้การกลับมา มองตัวของเราเองเป็นพลังงานของความยุติธรรมใครทำอะไรไว้ก็จะได้รับผลแห่งความยุติธรรมกฎแห่งความยุติธรรมนะครับมีพลังงานของการที่ มองไปต่างๆโอกาสใหม่ๆโอกาสดีๆของคุณแล้วก็ได้นะครับมีพลังงานของ The High Priestess นะครับเป็นพลังงานของความลับการปิดบังการซ่อนเร้นที่จะช่วงนี้อาจที่ต้องระวังเรื่อง เอกสารก็ได้นะอาที่จะเป็นพลังงานของการที่อ่านเอกสารการเซ็นสัญญาการทำอะไรต่างๆเกี่ยวกับเรื่องเอกสารนะครับมีพลังงานของสิบถ้วยเป็นพลังงานความเติมเต็มความเป็นครอบเป็นครัว ที่จะมีพลังงานของการที่ มองถึง ครอบครัวที่อยู่ตอนนี้การดูแลการเอาใจใส่ของคุณก็ได้นะครับมีพลังงานของ King of Swords นะครับเป็นพลังงานของการฝ่าฟันต่ออุปสรรคการความพยายาม การฝ่าฟันความอดทน ไปข้างหน้าของคุณแล้วก็ได้นะครับมีพลังงานของเดทจบเลิกลาพ่อไม้แม่ไม้การเริ่มต้นใหม่ที่มือของคุณนะครับมีพลังงานของ King of Wands เป็นพลังงานของคนที่เก่งในเรื่องการทำงานขยันทำงานตั้งใจในหน้าที่การงานของตัวเองก็ได้นะครับโอกาสแห่งการเริ่มต้นความรัก รอคุณอยู่นะอ่าจะมีพลังงานของการที่พบเจอคนที่เข้ามาคอยดูแลคอยเอาใจใส่คอยปกป้องซึ่งกันและกันเติมเต็มพัฒนาในความรักเป็นครอบเป็นครัวซึ่งกันและกันนะครับ หมอโต๊ดก็ขอจบแค่นี้นะครับฝากกดติดตามกด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสวัสดีครับ